ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หัวเดี่ยวกระเทียมลีบเอ้ยไม่ใช่ หัวเดี่ยวเพื่อนรักนะครับ วันนี้เราจะ นี่ ถังอะไรวะเขาเรียกถังอะไรนะ ถังพักใจเอ้ยไม่ใช่ ถังพักน้ำครับนี่ซึ่ง คนถ่ายเราก็ได้ทำมาให้ อันนี้ทำจากอะไรนะครับคนทำ
ท่อท่อ
ท่อท่อท่อเลสนี่ครับ ตัดแล้วก็แปะหัวแปะท้าย เจาะรู แล้วนี่เอาของ ถังดักไอมาใส่ ซื้อเขามัน ธรรมดาครับไม่มีตังค์ <laughs> หยอกหยอก เดี๋ยวก็จะใส่ประมาณท่านี้ อันนี้มันก็ไม่ได้ใช้แล้วนี่แผ่นอุดเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นสีดำ อันนี้รอยรูไม่ตรงก็แกะมาใส่ มา เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูว่ามันทำมาจากอะไร เดี๋ยวไขน็อตก่อน เดี๋ยวกุญแจก่อนแป๊บนึง
ขายข้าว เออ
ถังพักน้ำ modify เองโอ้เออเออรีบใจเย็นไป
อ๋อ
นี่เด็กสร้างเด็กสร้างครับเจาะใส่ตัววัดน้ำนะครับ นี่ถอดมาจากถังดักไอ นี่ ซื้อเขามันธรรมดาไป
ผมไม่เคยทำเองเลยนะครับ
เอาดอกไป
อุ้ยร้อน
เฮ้ยกินดีกินดี แข็งไปไหนหมด
ทะลุแล้ว
อืม นี่แหละตอนไขนี่แหละจะอยู่หรือเปล่า ครับ
แม่ยิ้มอีกฮะ
อืม สีสวยว่ะ
สีใช้ส
อืมสวยนะ
ีสีสีพ่นล้อเลยนะ
อ๋อกะมาว่าเสือพ่นล้อเป็นรอยอะไรเนี่ย
อืมไม่ใช่รอยมันไปโดนฟุตบาทมาไงกูซื้อมา
สีนี้หาง่ายเลย
เออ
ไม่ต้องแต่ง
สีมันก็มีเบิร์มนะ
อืม
สีเฟี้ยวอ่ะ
อืม
เออทำฝาเครื่องสวยว่ะไง
อืม
มันก็ดูดำๆนะ
ก็มีหลายคนมันทำฝาเครื่อง นี่ทำตังตัดเกลียวอยู่ นี่เราเอาอันเกลียวมันมาเตียปลาบก็ได้เนี่ย ใส่ตัวระดับน้ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูจะรั่วเปล่า ตรงนี้ไม่ได้พ่นสี นี่ ฝาฝาฝาไปไหนวะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใส่กัน เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ดี ไอ วาย อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ รอยเขม่าติดอยู่เลย ทางนี้ก็ได้อยู่ โหยดู ดี ไอ วาย ไปกระทั่งแผ่นนี้ เราไม่ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายางมารองครับ
ทำจากเศษเหลือใช้
อันนี้อันนี้ของที่ไม่ได้ใช้ที่บ้านทั้งนั้นเลย Modify หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าไปซื้อมา ไอ้สีนี่เอาสีพ่นล้อเอาสีล้อมาพ่นมันเหลืออยู่ เราทำการใส่ ลองเช็คนะครับ ไม่รู้อะมั้ง ถังพักน้ำ ดี ไอ วาย ใครอยากสั่งได้นะครับ
นี่มันไอ้หนังคาร์บอนแท้เลยนี่หว่า
เราทำได้ทีเดียว <laughs> สั่งมาเท่านั้นเราจะไม่ส่งเพราะว่าเราทำไม่ได้แล้ว ทำได้ทีเดียว
ตาเราทำดีกว่านี้ด้วย
น็อตมันก็เบอร์แปลกๆเบอร์สิบเอ็ดอ้าว สั่นไหนครับ ดูซิว่ามันจะโล่งแค่ไหน
ซื้อสายไฟม้วนนึงเก็บเองเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อสายไฟครับ สายไฟ
สายไฟบ้านสามเฟส
เราจะเก็บสายนะครับ เก็บไว้ตรงนี้แหละซื้อมาแล้วเก็บไว้ตรงนี้สาย ยืนมองโดยช่างเล็ก
ปล่อยให้น้องๆทำกัน
เดี๋ยว ปั่นมาก่อน นี่อุ้ย อุ้ยโล่งเลยครับ อืม
ออกไปแล้วปากแก
กำลังทำอะไรกันอยู่ครับนี่ น็อตเราก็พยายามใส่กลับไว้ที่เดิมฮะ เดี๋ยวเวลาจะใช้แล้วมันก็ ครับไฟดับวะ ใส่สาย
มีกันสั่นเลย
โอ้
ไม่มีหูนี่ต้องหูก็แจ๋วนะ
อืม
พอดีครับสาย
ทีเฮียอะไรสัตว์คนละเรื่องเลย
พอดี พอดีต้องไปซื้อใหม่
สายสายขาวไม่ได้
<laughs> มีมีสายอะไรอีกปะ
สายขาว
สายไม่ถึงวะ
จะทีบไปก่อนนะ
เอออยู่จนวะ มาแล้วครับสายยาง สายยางมาแล้ว นิดหน่อย
ยัดยาก
นั่น ต้องเอาหนวดกุ้งมารัดด้วยนะ เอาประมาณไหนวะตัดเกลือมันได้ไหม
เผื่อไว้ก่อนดีกว่า
ตัดให้เดี๋ยวตลับเมตรวัดเมตรหกสิบ
เอ้ยเอ้ย
อยู่
ไม่วัดเม็ดละหกสิบไปแล้ว
อยู่ต่ำไม่เป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก มันดูดอยู่แล้ว บุกไปโดนสายไฟนะ
อืม
นี่
นี่แหละนี่แหละ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเปิดเปิด
ถ้าธรรมชาติเนี่ย
มันใช้แค่นั้นเองนะของเรา
โอ้โห
มันจะหมดเลย
สายยางเสียบ
ว่าไม่ใส่สายอ่ะโอ้โห
สายสายอะไรวะ
นู่นน่ะสายดำอ่ะ
สายสายมันเนี่ยไม่ได้ใส่ง่าย
เฮ้ยหกแล้วอาจารย์
ความอย่างนี้เลย ไม่เต็มหมดว่า
เต็มก่อนเนี่ย ของแต่งนิดเดียวเองนะ
อืม สายนี่มันทนความร้อนได้ปะเนี่ย
ได้ แต่ทุนน้ำมันไม่ได้อย่างเดียว
ถังพักน้ำ
ประกอบ
อันเรียบร้อยครับ นี่ ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ลองก่อน
เดี๋ยวต้องลองกันแล้ว <laughs> ต้อง
ไม่ได้ก็ให้จานเล็กไปใส่โกฮาร์ด
นี่ครับ ของฟรี แล้วก็ถอดนี่ออก ตัวนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยเนียนหน่อย อันแรก เจาะรูไว้เลย ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ งาน ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย แล้วผมไม่รู้ว่าสายนี้มันจะทนได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองลองลองใช้ก่อน นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลงอะไรมากนะ เออยังไม่ได้ลองเลยติดฝากระโปรงหรือเปล่า ไม่น่าติด อึ๊บ กล้องมองเห็นไหม
แล้วน่าจะถ่ายถ่ายคลิปทำไอ้นี่ด้วย
ทำอะไรวะ
ทำมอไซค์อ่ะ
โอ้ยเหลือเยอะ
ติดไหม
ไม่ติด เหลือเยอะเลย
ไม่งอ
อืม
เดี๋ยวหา เจ้าขนาดแตกไหมเนี่ยเลดด้วยครับแตก
เลยได้
นี่ไงเลดอ่ะ
ไม่มันไม่ไม่แตกหรอกมันไม่ได้อะไรถ่วงกันนะ
จะมียางนะ
เออเดี๋ยวลองติดเครื่อง เรียบร้อยนะครับ ถังพักน้ำของเรา ไม่ต้องซื้อ อันนี้สายวัด นี่ เลนทั้งหมดจะมีจุกเนี่ย เป็นเหล็กอย่างเดียว อันนี้ทำเอามาจากท่อเหล็ก นี่ถอดแล้วมันก็จะโล่งนะครับมันจะมัน ต้องพัดลมไฟฟ้าแล้วผมว่านะ ครับ ไม่รู้มันสูงไหมหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเอาย้ายลงข้างล่าง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ